ในวันที่ลูกสาวเจ๊ตับเฮ้ยไม่ใช่ลูกสาวฉันร้องไห้โชคดีมากที่ฉันไปเจอคลิปของเจ๊ตับนั่นก็คือนางกำลังกินมันหนึบและฉันก็สั่งมาอีกแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินมันหนึบกับน้องยูจินมาดูกันว่ามันหนึบเนี่ยของมีสุขเนี่ยจะทำให้ยูจินหยุดร้องไห้ได้หรือไม่ตอนนี้นางกำลังงงๆแต่ก็ยังร้องไห้อยู่อ่ะเดี๋ยวแม่จะแกะกินเลยลูกแม่อยากกินมานานแล้วแกมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงเจ๊ตับตั้งแต่ติดตามเธอเนี่ยฉันมีแต่ของกินเต็มบ้านแล้วอะทุกคนดูเลยนี่ยูจินเริ่มเริ่มอารมณ์ดีเริ่มหยุดร้องไห้และสงสัยว่าคุณแม่ทำอะไรคุณแม่จ๋าทำอะไรทุกคนนี่ดูหน้านางก็ยังงงๆแต่หยุดร้องไห้แล้วแต่น้ำตายังคงไหลไม่หยุดอะมาดูกันว่าหลังจากที่อีแม่กินมันหนึบยูจินจะเป็นยังไงยังร้องไห้เพราะว่าคุณแม่ไม่รีบแกะสักทีโอเคลูกแม่ขอโทษนะจ๊ะเธอฉันจะบอกว่ามันอร่อยมากนะคือรสชาติเหมือนทานมันเผาแล้วก็หวานน้อยเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะไม่ได้ใส่แป้งด้วยเป็นมันเอาไปทำแบบ soft dry เหมือนการอบแห้งอะไรเงี้ยเธอฉันจะบอกเลยว่ามันนุ่มมากมันนุ่มจริงๆนี่กัดให้ดูโชว์โชว์ไปเลยอะไรลูกมามีพากเสียงอยู่มันหนึบอร่อยไหม บอกก่อนอร่อยไหม
เลย
อร่อยก็คือจากที่นางร้องไห้นางก็ยิ้มแฉ่งไปเลยขอบคุณเจ๊ตับมากเลยนะที่ลงคลิปในวันนั้นทำให้ฉันเออมีตัวช่วยที่ทำให้ยูจินหยุดร้องในวันนี้แกดูสิฉันก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคือมันหนึบของมีสุกอะมันดังมากเลยนะทุกคนวันนั้นที่สั่งมาคนที่บ้านคือรู้จักหมดเลยแล้วนี่ก็แบ่งกันกินสองคนแม่ลูกใครอยากลองกินฉันแนะนำเลยนะฉันจะบอกเลยว่ามันคือมันจริงๆที่ไม่แป้งแล้วก็ไม่น้ำตาลแกคืออร่อยมากก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ happy แล้วก็แบบฉันคิดว่าต่อไปนี้ฉันคงจะต้องติดอีกแล้วใครเห็นคลิปฉันและอยากซื้อตามก็ได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ซื้อตามเจ๊ตับเนาะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เลย
อร่อย ยิ้มหวานทีนึง ไม่ร้องไห้แล้วนะ โอเค โอเคยังไง
แก้